มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน มดดำพูดกับนารา กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสนั่นโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว กับกรณีเน็ตไอดอลชื่อดังนาราเครปกระเทย ได้มาเปิดใจสัมภาษณ์ผ่านทางรายการแฉ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการแฉ ที่ดำเนินรายการโดยมดดำคชาภา น็อตวรฤทธิ์งานนี้เจอดราม่าเต็มๆเลยจ้า หลายคนแสดงความผิดหวังกับคำพูดของมดดำ โดยการใช้คำว่าเห่าข้างถนนกับแขกรับเชิญ บางช่วงบางตอน ถูกพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภา ใช้คำพูดไม่เหมาะสม ไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญ เช่นคำว่าเห่า ทำให้เวลาต่อมา นาราได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่า ไม่ใช่ที่ของเรา ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แฮชแท็กเสียใจ ต่อไปนี้นาราขออนุญาตใช้พื้นที่ของนารา เป็นสื่อในการช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น เพราะนาราคิดว่านาราเหมาะที่จะเห่าข้างถนนเพื่อประชาชนมากกว่า มิกเฉลิมศรีคนดังบนโลกออนไลน์อีกคน ก็บอกว่าหลังจากที่กลับมาจากถ่ายรายการ นาราก็ร้องไห้เลย เพราะก่อนไปนาราเตรียมตัวไปดีมาก ตั้งใจพูด ตั้งใจสื่อสาร แต่กลายเป็นแบบนี้แทน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ